สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรนะครับแจ้งข่าวผ่านหน้า Facebook ส่วนตัวนะครับโดยมีข้อความว่า ส่งกำลังใจให้ปู่ผ่องพ่อลุงพลกันครับได้ยินข่าวว่าเป็นหอบส่งตัวไปโรงพยาบาลเต่างอย1คืนขอให้ปู่ผ่องหายจากโรคภัยเถอะสาธุ ซึ่งเป็นภาพนะครับของคุณปู่ผ่องนะครับพ่อของลุงพลนะครับกับคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรนะครับกำลังกดไลค์อยู่นะครับ ที่ถ่ายร่วมกันไว้นะครับ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายนะครับได้มาให้กำลังใจนะครับกับปู่ผ่องนะครับ โดยคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรนะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่าพี่กัปตันไปเยี่ยมตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับนอนโรงพยาบาล1คืน ซึ่งเป็น แอดมินนะครับของช่องกัปตันนะครับ พร้อมกับ ปู่ผ่องนะครับที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับลองมาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับที่มาให้กำลังใจกันครับ คนแรกบอกว่า หายไวๆนะคะคุณปูคนถัดมานะครับบอกว่าหายไวๆค่ะปู คนถัดมานะครับบอกว่า หายป่วยไวๆเด้อจ้า คนถัดมานะครับบอกว่าปู่โอเคแล้วพรุ่งนี้กลับได้ปู่ขาดยาที่กินประจำน่ะปู่ไม่ได้ไปเอายา ตามหมอนัดช่วงนี้ฝุ่นที่บ้านเยอะด้วยปู่หอบกำเริบเลยคนถัดมานะครับบอกว่าหน้าหนาวฝุ่นเยอะและควันธูปจะมีผลต่อคนเป็นหอบมากค่ะปู่อย่าไปแถวที่เขาจุดธูปค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าหายไวๆนะคะคุณปู่คนถัดมานะครับบอกว่าหายไวๆนะคะปู่ผ่อง คนถัดมานะครับบอกว่า หายไวๆนะคะคนถัดมานะครับบอกว่า หายไวๆนะคะปู่ผ่อง คนถัดมานะครับบอกว่า ขอให้ปู่หายไวๆนะคะ คนถัดมานะครับบอกว่า พักกายพักใจพักผ่อนให้เยอะๆ หายแล้วล่ะค่ะปู่ผ่องพรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้วนะคะคนถัดมานะครับบอกว่า ขอให้ปู่หายไวๆเด้อจ้า คนถัดมานะครับบอกว่าพ่นยาแล้วก็หายพักหนึ่งคืน คนถัดมานะครับบอกว่ารักปู่ผ่องขอให้ปู่หายไวๆสุขภาพแข็งแรง คนถัดมานะครับบอกว่า ขอให้หายไวๆนะคะคนถัดมานะครับบอกว่าขอให้คุณปู่หายไวๆนะคะ คุณลุงคงเป็นห่วงปู่เป็นกำลังใจให้คุณลุงนะคะ คนถัดมานะครับบอกว่าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ปกปักรักษาคุณปู่ผ่องให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเร็ววันนะคะคนถัดมานะครับบอกว่า หายไวๆค่ะคุณตา คุณธรรมานะครับบอกว่าอากาศคงเย็นนะคะสงสารปู่จังคนธรรมานะครับบอกว่าอากาศเย็นคนแก่เป็นโรคทางเดินหายใจหอบหืดดูแลกันไปค่ะคนธรรมานะครับบอกว่า ขอให้ปู่หายไวๆจ้าเป็นกำลังใจให้ปู่ทุกเวลามีสุขภาพแข็งแรงจ้าคนธรรมานะครับบอกว่า ปู่ถึงหมอแล้ว คงปลอดภัยแล้วนะคะขอให้ปู่ หายเร็วๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะคนธรรมานะครับบอกว่าขอให้ปู่ผ่องหายป่วยไวๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ความคืบหน้ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook อย่างน่าสนใจดังนี้ 4 นาทีมาดูไทม์ไลน์ในคดีน้องชมพู่กันดีกว่า จริงไม่จริงก็ลองย้อนไปดูข่าวละกัน พิรุธอย่างแรกในคดี ที่ยากจะเถียงก็คือพ่อแม่น้อง ทั้งคำพูดแปลกๆพฤติกรรมแปลกๆจนคำออกสื่อจากวันแรก จนวันนี้มันมีพิรุธเอามากๆมากจนน่าสงสัย คดีนี้มันผิดสังเกตหลังจากผู้ต้องสงสัยชุดแรกที่จู่ๆกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ ทั้งที่ผู้ต้องสงสัยชุดแรกนี้ มีครบเข้าองค์ประกอบของผู้ร้ายทั้งหมด เพราะเป็นบุคคลที่แม่น้องชมพู่สงสัยคนแรกเลย และให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าสงสัย สมคิด และหากจะอิงกับเรื่องไสยศาสตร์เข้าด้วย หมอธรรมทั้งสองคนที่อยู่บ้านกกตูมและกกกอก ต่างบอกตรงกันว่า คนอุ้มน้องเป็นคนสติไม่ดี มีคนในหมู่บ้าน 1 นอกหมู่บ้าน 1 คนร้ายทำเพราะขัด เพราะมีปัญหากับพ่อแม่ชมพู่ จากข้อมูลทั้งหมดนี้ ก็ชี้ได้เลยว่าสมคิด เข้าเป้าสุด ทั้งมีคดียา สติก็ไม่ค่อยจะปกติมีเรื่องผิดใจกับพ่อน้องชมพู่ที่สำคัญวันที่น้องหาย 11-14 จนเป็นศพ เป็นคนเดียวเลยที่มีไทม์ไลน์เวลาที่บ่งบอกได้เลยว่าเข้าเป้าสุดแต่ไม่กี่วันหลังจากโดนสอบปากคำก็กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ซะงั้น งงกันไหม หลังจากนั้นก็แอม ก็กลายเป็นผู้ต้องสงสัยคนที่หนึ่งที่โดนสอบและแอมก็ให้สัมภาษณ์ว่าตำรวจมีการบังคับให้รับ ว่าเป็นคนลงมือในคดี แต่ก็เอาผิดอะไรไม่ได้ จนมาอีกคน ที่น่าเห็นใจนรินทร์ ที่จู่ๆโดนจับในคดีละเมิด นรินทร์ยังงง เลยว่าทำไมเรื่องนี้จู่ๆญาติตัวเองกลับเป็นคนแจ้ง ทั้งที่นรินทร์นั้นไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น มีทั้งพยานและหลักฐานจากครูและคนรอบข้างยืนยันว่านรินทร์ไม่ได้ทำอนาจารหลาน และยังไม่พอโดนแจ้งเรื่องนี้ แถมตำรวจบังคับให้รับว่าเป็นคนทำน้องชมพู่อีก สุดท้าย จะให้คนไม่ผิดกลายเป็นคนผิดก็คงไม่ได้ หลังจากนั้น ทุกอย่างลงมาที่ลุงพลคนเดียว ที่แย่ที่สุดคือ แม่ออกสื่อว่าสงสัยลุงเพราะลุงให้สัมภาษณ์ไม่ตรงกันเลย แถมเวลาที่มีช่องเพียงไม่กี่นาที เลยสงสัยว่าจะเป็นคนทำ ซ้ำร้ายแม่ดันบอกสื่อว่าลุงสนิทกับน้องชมพู่จนแม่กลัวหยามความเป็นคนด้วยคำว่า ดูสภาพเขาสิ ดูสภาพเราสิ แต่ลุงพล คนที่ทำทุกอย่างในคดี ร้องส่วนกลางให้ช่วยทำคดีโดนเป็นจำเลยของสังคมแบบหนักจากแม่น้อง แต่ลุงไม่เคยเลยนะที่จะโทษสื่อ และไม่เคยเลยนะที่จะหนีหน้าแถมยังร่วมมือกับตำรวจ กับนักข่าว ให้เขาจำลองเหตุการณ์ทุกวันจากวันแรกจนวันนี้ ก็เห็นกันเป็นประจำประจักษ์ว่า ยิ่งซักฟอก ก็ยิ่งเห็นว่าลุงพลบริสุทธิ์ คดีนี้ มันจะจบแบบไหนไม่มีใครรู้แต่ที่รู้ๆน่ะมันไม่ปกติเอาเสียเลยคดีนี้ ผมก็ได้แต่คิดว่าตำรวจส่วนกลางคงทำงานอย่างเป็นธรรม ที่เห็นงงๆในคดีนี้ ผมได้แต่คิดว่า มันคือการสับขาหลอกของตำรวจผมไม่เคยอินอะไรเท่านี้เลยนะในชีวิต แต่ที่ผมต้องติดตามเพราะผมสงสารน้อง ผมอยากเห็นหน้าคนทำอยากฟังทุกเหตุผลของพ่อและแม่น้องชมพู่ว่าทำไม ถึงมีพิรุธ อย่าลืมนะ พ่อน้องมีเรื่องยาเกี่ยวพันมาตลอดครอบครัวน้องมีเรื่องไม้เถื่อนอีก แล้วพวกคุณคิดว่าผู้ร้ายมันคือใครความคืบหน้าล่าสุดจากคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความดังนี้ครับ มองอีกมุมนะ ว่านะตอหลอนว่ะใครจะบ้ามาตะโกนด่าแค่เรื่องไร้สาระหลอนหรือตั้งใจเรียกกระแสคิดว่าตัวเองเป็นดาราเน็ตไอดอลหรือไง ทททปัญญาอ่อนละตอ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับโดยคุณจักรีนะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่าใครจะบ้ามาตะโกนด่าเรื่องไร้สาระแบบเนี้ยหลอนเก็บกดมากเกินไปฮ่าฮ่าฮ่าภาพหลอนตามหลอกฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งชาวเน็ตนะครับก็ได้มาคอมเมนต์นะครับคนแรกบอกว่ามันคงแค้นแอดมากเก่งกว่ามันคนต่อมานะครับบอกว่าอ่านไปก็ขำไปสงสัยน้าเขาหลุดหรือหลอนหรือเคลื่อนกันแน่นะเอาให้ดีๆนะน้องจักรีฮ่าฮ่าฮ่าคนต่อมานะครับบอกว่า เอาจริงๆเลยนะ ถ้ามีคนมาตะโกนด่าซึ่งหน้าขนาดนั้นมีหรือคนอย่างมันน่ะจะไม่อัดคลิปเขาแล้วเอามาไปแจ้งความเรียกเงินค่าโดนด่าน่ะ ที่มันดิ้นดิ้นน่ะออกมาสร้างกระแสเพื่ออะไรรู้กันอยู่อย่าไปให้ค่าคนพันนั้นเลยคนต่อมานะครับบอกว่า 84,000 เซลล์ คนต่อมานะครับบอกว่าทั้งหลอนทั้งเสียเส้นฮ่าฮ่าฮ่าคนต่อมานะครับบอกว่าสงสัยมันดีดมากไป คนต่อมานะครับบอกว่าเรียกยอดวิวจะเอาไปจ่ายค่างวดฮ่าฮ่าฮ่าคนต่อมานะครับบอกว่า หลงตัวเองกับหลอนมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่คนต่อมานะครับบอกว่า สมองหยักกรวง คนต่อมานะครับบอกว่า เสียเส้นแล้วคนต่อมานะครับบอกว่า ถ้าตะโกนด่าจริงน่ะมีคลิปไหม เห็นเอะอะอะไรน่ะชอบถ่ายคลิปฮ่าฮ่าฮ่า